Have a little Christmas. Happy New Year. Very little Christmas. Happy New Year. Little, little Christmas. Happy New Year. Families, family, families, family, families, family.
สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับจาก Lucky Sound นะครับ วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่นะครับ ในรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย Denza นะครับผมตัวนี้เป็นรถที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เป็น Denza D9 นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวเท่ากับ Alphard เลยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังเป็นกระแสนิยมมากๆนะครับ เพราะว่า 1 ด้วยราคานะครับ แล้วก็ด้วยออปชันที่ให้มานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คุ้มราคาจริง ๆ นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่ตัวรถรุ่นนี้มันไม่มีมาให้นะครับ ก็คือจอเพดานนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องไปให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม นี่ครับ จอเพดานตรงรุ่นสำหรับ Denza D9 นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ ไซส์ 15 นิ้วนะครับ เป็นระบบ Android ในตัวนะครับสเปคเครื่องนะครับ RAM 4 ROM 64 นะครับ หน่วยความจำอยู่ที่ 64 จิกเลยนะครับ ถ้าสมมติเราอยากจะโหลดหนังเก็บไว้ดูนะครับ โหลดเพลงไว้ฟัง เราก็สามารถโหลดใส่ไว้ในตัวเครื่องได้เลยนะครับผม มอนิเตอร์ตัวนี้เป็นสินค้าจากบริษัทดีคานะครับผมนะครับ รับประกันสินค้าจากบริษัทดีคานะครับ ตัวนี้ ที่พิเศษนะครับ ก็จะเป็น ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่มากับตัวจอเพดานรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ นี้เป็นระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ พับเก็บไฟฟ้าดูทันสมัยเข้ากับรถนะครับ จะไม่ได้เปิด manual เหมือนกับทั่วๆไปแล้วนะครับเวลาเปิดนะครับ เราก็เปิดปุ๊บไฟด้านข้างก็สว่างขึ้นมา แล้วก็จอก็จะไหลมาในตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับ ของแท้ต้องดีค่ะ รอสักครู่นะครับบูตเครื่องนะครับ ก็เหมือนเราเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ Android อันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ เตือนให้เราคาด belt นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมี Gmail นะครับ สามารถนำมาลงใน Play Store ที่มีอยู่ในตัวเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราอยากจะโหลดแอปตัวไหนนะครับ แอปฟังเพลง แอปดูหนังต่างๆนะครับ เราสามารถนำมาโหลดใส่ได้เลยนะครับ ในตัวเครื่องนะครับ เราก็จะลง Netflix นะครับ แล้วก็ตัว YouTube อะไรต่างๆ ไว้ให้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแอปพลิเคชันนะครับ ที่แบบเฉพาะบุคคลจริงๆ เราก็สามารถ มาเล่นนะครับ โหลดจาก Play Store ตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะครับนี่อย่างคันนี้เราลง Netflix ไว้ลง Disney Hotstar ไว้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมลองนี่ก่อน เราต้องเช็คก่อนว่าเราไปเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆสามารถแชร์ Wi-Fi จากมือถือเราให้เขาได้เลย พอเชื่อมเสร็จสัญลักษณ์ Wi-Fi จะขึ้นอยู่มุมนี้นะครับ ก็แสดงว่าใช้งานแล้วนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้เขาแล้วนะครับ พอเราได้สัญญาณ Wi-Fi แล้วเราก็สามารถจะกดเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่น YouTube ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ๋อพอดีเราดูโหนกระแสอยู่ นะครับแล้วก็กด touch screen เริ่มต้นได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสัญญาณเสียงก็ที่ส่งไปก็จะเป็นด้วยบลูทูธหรือด้วย FM transmitter นะครับได้ทั้งสองแบบนะครับ
หลังจากนั้น พอคุณตกลงว่าจะแต่งงานด้วยข้อไม้ข้อมือ
สั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับได้ด้วยนะครับเพียงว่าเราก็กดรูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับผม โหนกระแส นี่ครับก็จะเป็น คำสั่งที่เราค้นหา นะครับ
ไม่ได้ให้อะไรเลยครับให้เราอะโทรไป
ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับหรือว่ามีจองรถรุ่นนี้ไว้แล้วนะครับแล้วก็ยังขาดออปชันตัวนี้อยู่นะครับก็ติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับที่ Lucky Sound Pro Shop ครับผม